กุ้ง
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 กุ้ง กุ้ง
กุ้ง
กุ้ง กุ้ง
กุ้ง
กุ้ง
ใช่กุ้ง
ไข่กุ้ง ไข่กุ้ง
<laughs>
酸豆角
อะไรนะ
酸豆角
ตุนตุนเจียว
哎，酸豆角
ตุนตุนเจียว
哎，酸豆角
ตุนตุนเจียว
酸豆角
ตุนตุนเจียว ผัดถั่วหมูสับ <laughs> ผัดถั่วหมูสับ ตุนตุนเจียว
酸豆角
ส่วนตู้เฉียว
哎，对，酸豆角。
ส่วนตู้เจียว โอ้ยบอกอย่างก็พูด <laughs> เอาละ
辣椒。
นาเจียวคืออะไร
没有辣椒。
ไม่เจอเหรอ
嗯，没有。
เดี๋ยวลีเกอร์ถามลีเกอร์คืออะไร
哎，没有辣椒。
เงินไม่เยอะ เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปค่อยไปซื้อ
没有辣椒，
อ๋อ
要放一点辣椒更好吃。
อ๋อ
还有辣椒就更好吃。弄了，你吃。
นี่นี่นี่ ให้ชิมอีกแล้ว ใส่เกลือ อีเตียนเตียนอีเตียนเตียน
一点点。
นี่เตียนเตียน นี่หน่อย
你来。
ใช่
烧一下，烧熟一点，熟一点，
เซยดิบ
熟一点。
เอาละ ได้โอเค
好，
อ่ะโอเค
那个
สอง
怂了，
จาน
什么？
ได้ไหม ไม่นะ
来，
อันนั้นก็ได้โอเค
你。
โอ้โอ้โอ้ตัวนี้นี่นี่โอ้โอเคโอเค โอเค ผัดคะน้าหมูสับ คะน้า ชูรส
西红柿鸡蛋。
ดีเกอบอก
你哥会调是吧？
เออจึ้งจึ้ง
你哥会调是吧？
ทำ ผัดไข่ใส่ ชูรสเกลือซอสจีน
OK 了。
โอเคละ โอ้ ผัดไข่ใส่ อะไรนะ มะเขือเทศ อร่อยอร่อย อร่อยจริงๆ
อะไร จริงจริง
<laughs> อร่อย
ร้อนไหม
โอเค
โอเค
ผัดหน่อไม้ไม่ค่อยมีคนกินข้าว มีข้าวเต็มหม้อ ต้มจืด เด็กไปกินข้าวข้างนอก อุ่นให้ร้อน เมียผู้จัดการทำไว้ให้ แล้วก็ไปทำพาสปอร์ต ไปทำพาสปอร์ตกะหรี่เกอ อุ่นให้มันร้อน ทำไว้ให้สองอย่าง อุ่นให้มันร้อนก่อน พอ ร้อนแล้ว ร้อนแล้วร้อนแล้ว พอ รอมันโรยโรย โอ้ บ่ถนัดนะ มันบ่ถนัด ยกเลย โอเค ผัดกะหล่ำปีค่ะ วันนี้ หมูหมัก วันนี้ต้มจืดหมูสับ เต้าหู้ วันนี้หมูสับนี่ไก่ ซิมก่อนแซ่บบ่ คือจืดแท้ ต้มจืดเนาะ โอ้ ผักชีต้นหอม ผักชีต้นหอม แครอท เคอรอทอะไรก็ไม่ได้ซื้อ สีสันสวยงาม ว่าเป็นหยังแซ่บบ่ อ้าย แซ่บอีหลีเด้อ ใช้ได้ เดี๋ยวค่อยใส่พริกไทย โอเค กะหล่ำปี พอ ปิดไฟได้ ปิดไฟได้
หมูสามชั้น
โซรู
โซรู
โซรู หมูสามชั้น
อ๋อ โซรู是หมูสาม
ชั้น
ชั้น
สามชั้น
啊，หมู
หมูสามชั้น
หมูสามชั้น หมูสามชั้น
เออ
โซรู
เออ โซรู หมูสามชั้น โอเค
อาเจียว 好，OK。
โอเค โอ้น่ากินมากเอามา
好啦
โอ้เยี่ยม
，OK。
โอเคโน่นใส่จานโน่น สองสองสองโอเคสองสองสอง
สองสอง
สองจานนี่นี่นี่เออโอเคเอามาอีกเออสอง
สอง สอง สอง
สองจาน
สอง
สองจาน
สอง
สองจาน
สองกัง
สองจาน
สองกัง
<laughs> นี่ สองจานสองจาน
สองจัง
ใช่โอ้เยี่ยมเยี่ยม
สองตัง
สองจานนี่สอง
สองจัง
เออสองจานหนึ่งจานสองจานสองจาน เราสอนจีนเลย
炒竹笋，
ดูเต็น
这是炒竹笋，
หน่อไม้
หน่อไม้
หน่อไม้ผัดหมูสับ
这个竹笋好吃，竹笋，
สูตัน
竹笋，
สูตัน
竹笋，
สูเซิน
哎，对，OK，竹笋。
เออ โอ้สูเซิน สูเซิน
竹笋
ผัดหน่อไม้
，OK 啦，
โอเค
不烧啦，炒啦，
เอาแล้วเหรอ
嗯，炒啦，
ฮะ เอาละ
不炒了，放一点。哦，
โอเค
好了，等一下放一点那个，放一点这个，吃的时候再放一点这个。
ได้ โอเคโอเค
好了，
เอา คิด
这个好了，OK 了。
เอา เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
竹笋，
สูเซิน
放一点盐。
โอ้เกลือเกลือ
嗯。
OK 啦。
โอเค ใส่ผักอีตู่ไทยน่าจะพอดี
哎，放一点那个葱花，放一点味精，OK 啦。
เออโอเค โอเคละใส่อีกได้ใส่อีกได้โอ
小小火烧了
โอเคละ
，OK 啦。点好的时候就放点这个，OK 了。
โอเค <laughs> เอาเกลือ เติมโซเดียมไป เติมโซเดียมไปหน่อย
好了就放一点点，OK 啦。
โอเค
啊，
นิดหน่อย
哎，对，
นิดหน่อยเตียนเตียนนะ
哎，一点点，
อีเตียนเตียนนิดหน่อย
哎，一点点就 OK 啦。
โอเค อันนี้
炒肉，烧肉，
ซอลู
烧肉，
ซอลู
哎，烧肉，
ซอลู
哎，烧肉，等一下这肉，这个。这个锅，
啊
你告诉阿姐，这个锅烧肉就不是炒菜，就放在这里，吃饭的时候再说。
ซอลู
烧肉，
หมูสามชั้น
烧肉。
อันนั้นมันน้อยๆนะมันจะมันอ่านแบบนั้น
เอายกขึ้นไปให้หน่อย
หมูสามชั้น หมูสามชั้น
หมูสามชั้น
เออเยี่ยม
หมูสาม
ชั้น
ชั้น
เออ ซอลูเหรอ
烧肉
โซลู
哎
โอเค โซลู
烧肉
โซลู เจียวไข่10 ฟอง ทำไข่คั่วให้เขา ต้องเอาแข็ง เถ้าแก่บอกมันบ่แซ่บต้องไปแข็งแข็งบ่ซับ คือบ่แซ่บ ใส่เกลือหลายๆก็แซ่บคือเก่าเด้อ ซ่า พอปิดไฟได้ โอเค ต้มปลานิล วันนี้เมียผู้จัดการทำกับข้าว
阿姐，
อร่อยไหม อร่อยอร่อย ปลานิล ปลานิลต้มอะไร ซีอิ๊ว
鱼
ยู
鱼
ยู
啊鱼
อ่ะอือ
鱼
อูอืม
乌乌
อู
啊乌
อาอู
啊乌
โอ
啊乌，
อาอู อันนี้ต้มจืด ต้มจืด ต้มจืด
东京
ใช่ ต้มจืด
东京
ต้มจืดกระดูกหมู
排骨汤，排骨汤，
ไถกูทาน
啊，排骨冬瓜，
เออ
排骨冬瓜汤。
อ๋อ ยาวมาก